คุณผู้ชมคะในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ เชื่อว่ามีกลุ่มเปราะบางหลายกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อน พวกเขาไม่มีรายได้ แล้วก็ไม่มีอาหารประทังชีวิตนะคะ ดังนั้นทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะ ลงพื้นที่ไปเลยที่เขตธนบุรี นำถุงกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปมอบให้กับพวกเขาค่ะ
ระหว่างวันที่ หกถึงแปด สิงหาคมที่ผ่านมากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพถุงกำลังใจสู้โควิด สิบเก้า ซึ่งภายในถุงยังชีพประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคและยาที่มีความจำเป็น เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในเขตกรุงเทพมหานคร โดยในวันที่ หก สิงหาคม นางจินตนาจันทร์บำรุงอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ได้ลงพื้นที่เขตธนบุรีเพื่อมอบถุงกำลังใจสู้โควิด สิบเก้า ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า โดยนางจินตนาบอกว่าปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ได้ส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมต่อประชาชนในวงกว้างทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว มีความห่วงใยประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้แก่เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ คนเร่ร่อน คนไร้บ้าน ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ด้อยโอกาส ที่มีความเสี่ยงสูงที่ได้รับผลกระทบโดยตรง จากนั้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคม นางสาวสุนีศรีสง่าตระกูลเลิศ รองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ได้ลงพื้นที่เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร เพื่อมอบถุงกำลังใจสู้โควิด สิบเก้า ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารจัดการเงินบริจาคและทรัพย์สิน เพื่อสนับสนุนการดำเนินการแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้เงินบริจาคจากบัญชีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อรับบริจาคสนับสนุนการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในการจัดทำถุงยังชีพจำนวน หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ชุด เพื่อนำไปส่งต่อความช่วยเหลือให้ผู้ป่วยติดเตียง ที่กำลังประสบปัญหาความเดือดร้อน และความยากลำบากในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ